Good morning. โอ้ Good morning สวัสดีเจ้า
อ๋อสวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในยามเช้าๆนะครับกับช่องพาตูรู ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ
อ๋อเห็นแดดเดี๋ยวมีเช้านะนี่เช้าแต่ว่าวันนี้แดดโอ้โห
แดดฮ้อนครับแดดฮ้อน
จนไขมันพลายสอนตกเลยครับนนโอ้โห
โอ้ยคนเดียวครับแต่เช้า
เหลี่ยมเลยหน้าดูเหลี่ยมมั่งๆเลยครับ ไขมันซึมตอนนี้
แต่เช้าครับ เดี๋ยวไม่กี่
เริ่มจะมีอาการไขมันซึมแล้วนะ
อ่ะ วันนี้นะครับก็เราจะไปดูอาการนะเช็คอาการ
เสร็จจาก ภารกิจ เสร็จจากภารกิจทำความสะอาดแล้วนะคะยามเช้านะคะนี่ อยู่ที่ซุ้มน้ำเงินนะคะสวัสดียามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้นะคะ อาจจะปล่อยตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวมาสวัสดีอะไรเช้าใช่ไหมบางคนกูจะนอนแล้ว อันนี้คลิปนี้ตอนเช้านะคะ พลายสอนจะไปเช็คอาการอะไรนะคะ อ่ะติดตามนะคะ โอ้โหโอ้โหก่อนจะเข้าช้างนะครับโอ้โหเช็คอาการตกมันหรือเปล่า ดูค่ะก่อนที่เขาจะเข้าช้างเนี่ย ขั้นแรกนะคะเนี่ย เขาก็จะเนี่ยม้วนกางเกงอยู่นี่นะคะ เอาเอาเอาเช็คเช็คครับไข่มุกก็จะไปเช็คด้วย <laughs> ไข่มุกไข่มุกจะไปเช็คอาการอะไรไข่มุก มันใช่คนเดิมไหม เอาเออเอออันอันตัวผู้ข้างหลังไข่มุกข้างหน้า <laughs> อืม สวัสดีทุกท่านนะครับดูอะตามติดครับตามติดภารกิจ ไม่รู้ช่วยอะไรเขาได้หรือเปล่าไม่รู้นะผู้จัดการนี่แต่ว่า โอ้โห
อยาก อยากช่วย
โอ้โหเห็นไหมนั่นถามแล้วทำอะไรครับ โอ้โหเอ้า ก็จะเช็คอาการ ใครคนไหนนะครับ พี่ขวัญ พี่แซม หรือว่า ธันวา
เดี๋ยวเราจะมาเช็คอาการของหวาวานะครับ
อ๋อเช็คอาการหวาวา
เพราะว่า
โอ้ย ดูดูดู
อยากรู้นะครับว่า อาการเนี่ยที่เจ็บขาเขาเนี่ย มันหายหรือยังนะครับ
มันมันถึงขั้นไหนแล้วใช่ไหม อ่า
เพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถามมาหลายท่านแล้วนะครับเจ๊
มันแย่งซีนแย่งซีน
เฮ้ย
คนเขาจะบรรยายไม่รู้เรื่องเลย
มาหน่อยแม่
ดูดู คุณหมอจะอ่า ให้คะแนนว่าอาการอยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์
ระดับไหน
แต่ว่าผู้ช่วยนี่รู้สึกว่าจะแย่งซีนเหลือเกิน
เจ๊ใช่ใช้เสียงดังเว้ย
<laughs>
มาหน่อยไหม
นี่มานี่ไหม เห็นไหมเห็นไหม
นี่นะครับเราจะมาดูว่า อาการของวาวานี่ไปถึงไหนแล้ว
อืมเดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่ายังไม่มีใครได้เห็นภาวะเดินเลยนะคะหลังจากที่
อ่าแล้วเราก็
เก็บตัว อยู่ในหลักนาน
หายดูนี่
เดี๋ยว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 มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเดินเดินมานี่ก่อน วาเดินให้แม่ดูก่อน เออแม่แม่เขาเป็นห่วง เออ คือแล้วตัวลูกคือแล้วคือแล้วเออแต่ยังมีแบบเจ็บนิดๆนะคะ
แป๊บ
แป๊บๆนิดนึงแต่ว่าสามารถเดินเขย่งได้แล้วก่อนหน้านี้เดินยังไงนะไพศาล เออก่อนหน้านี้เดินแบบนี้นะคะ <laughs> อาวาอาวางงพ่อทำอะไรปะไปอาบน้ำ โอเคแล้วนะคะโอ้โหดีใจมากๆเลย
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่ปงค่าคาย
ยกข้าสายครับ
ยกค่าคายอาจารย์เป่านะคะ
อ่ะ
อู
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวติ้ดอีก
หายไวๆลูกหายไวๆช่วงนี้ก็ อ่าก็ยัง กินยาแคลเซียมไปเรื่อยๆค่ะบำรุงกระดูก
บำรุงงา
บำรุงกระดูกบำรุงงาโอ้แต่ว่า
เย้
เราเห็นเขาเดินได้แบบนี้เราก็ ชื่นใจหายห่วงเนาะ นึกว่าเขาจะแบบโอ้โห
อ่า
โอ้โหวะแต่ขอตกโดนพ่อนะวะ โอ้ ดีใจมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ติดตามตั้งแต่วาวาแบบว่ามีอาการตั้งแต่วันแรกเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาเดินแบบไหน ขากระเพก เดินไม่ได้เหยียบไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีต้องขอบคุณ ทั้งคุณหมอในโครงการเนาะคุณหมอนัทแล้วก็ทีมงานขอบคุณ
ครับ
อ่าอาจารย์ อ่าแกมโปะนะคะที่มาเป่าให้ขอบคุณ
แจ็คโป๊ะ ขอบคุณผู้ช่วยเต้ย
อ่าหมอเต้ยหมอหมอหมอสมุนไพรในบ้านในซุ้มของเราหมอเต้ยนะคะ เนี่ยที่ช่วยดูแลทุกทุกส่วนเลยนะคะ
อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันแผนอันโบราณนะคะแล้วก็ผู้ดูแลนะคะ
โบราณ ที่สำคัญนะครับขอบคุณนะครับ อ่าไปทางควานเล็กด้วยนะครับผม
โอ้ <laughs> ทำไมอ่ะ
สำหรับการสนับสนุนทุกๆอย่างนะครับ
อ๋อสนับสนุนทุกอย่างใช่ไหมเพราะว่าอาจารย์แจมโปะไม่รู้เขาต้องอ่าเรียกว่าอะไรปงคายใช่ไหม
ครับ ใช่ครับต้องมีการยกค่าครู
ยกค่าครูเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลยนะเนี่ย เราจะให้น้อยก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้องวิ่งทุกวันเลยวิ่งเช้าเย็นมาเป่าให้นะคะ ต้องมีค่ายกครูนะคะทุกท่าน โอ้โห
เพราะว่า ในความเป็นจริงไปนะครับถ้าเป็นอาจารย์นะ
อืมเขาไม่ได้เรียกเอา
หรือว่าทุกๆอย่างนะครับเขาไม่ให้เรียกเอาค่ายกครู
เขาไม่ได้เรียกเอาแต่เราก็ต้องให้แบบ
ให้แบบสมน้ำสมเนื้อ
สมเหตุสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อเนาะ
ครับ
อาจารย์เขาจะไม่เรียกเอาหรอก
แต่ว่าถ้าค่ายกครูอ่าอะไรทุกๆอย่างนะครับ
อืม
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยยกเขาไม่ไม่ค่อยเรียกเอา
ทำให้เรียกเอา
แต่ว่าถ้าเป็นเคล็ดนี่เขาต้องต้องพูดได้ครับเป็นเคล็ด
อืมอืมเป็นเคล็ด
อ่าอย่างเช่น ค่ายกครูเนี่ยต่างหาก
อืม
แต่ว่าค่านั้นต่างหากไหน
อืม
เขาเรียกว่าค่าเคล็ดอ่ะ
อืม
ทีแรกได้ต้องสมมติว่าอ่าค่าเคล็ดสิบสองบาทอย่างเงี้ย
อืม
อ่าสิบสองคะแนนอย่างเงี้ย
ค่าคายค่าคาย
ค่าคายต่างหาก
เหมือนเราไปแห่งานไงค่ายกครู
เออนั่นเขาเรียก
ร้อยเก้าเก้า
ค่าอ้อค่าอ้อ
ค่าอ้อเออร้อยเก้าเก้าอย่างเงี้ยนะคะเวลาก่อนแห่ร้อยเก้าเก้า
อ่านั่นก็คือเป็น คือนั่นคือเป็นแบบโบราณมาแล้ว
แต่ค่าตัวก็ต่างหากเงี้ยไง
ค่าตัวก็ต่างหาก
<laughs> ค่ายกครูต่างหากค่าตัวก็อีกต่างหาก ประมาณนั้นนะคะ โอ้โห
เพราะว่าค่าคายเนี่ยจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แต่ค่าตัวเนี่ยมันต่างหาก
อืม อืม
มันจะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ
อืม แต่ค่าคายเราก็ใส่ไปแล้วใช่ไหมตอนที่เราไปไปหาเขาน่ะ
ใส่ไปแล้ว
เออเราเราได้ขันห้าเหล้าขาว น้ำส้มเนาะไปไป เรียกอะไรนะ
ไปขึ้นครู
ไปขึ้นครูเขาแล้ว
ขึ้นหิ้ง
เออขึ้นหิ้งเขาแล้ววันนั้นน่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือค่า ปงอีก <laughs> ปงคายเขา
ค่าตัวค่าตัว
ค่าตัวนี่ค่าตัวรอบหลังยังยังยังไม่ได้อันนี้เลยค่ะยังไม่ได้คุยกับ จานแกโป๊ะเลยช่วงหลังเราก็โอ้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยโอ้ เอาขี้ใครออกเยอะๆเออหวานนานๆได้มาถู โอ้ดูมีความสุขเลยค่ะวาวาบอกโอ้พ่อผมอยากมาออกมาอาบน้ำแบบนี้แต่โดนแล้ว อี
แต่มีมีบางวิชานะครับที่ต้องไม่ได้ฝึก
ใช่อะไร
อย่างเช่นวิชายกสองขานะครับยกไม่ได้ครับ
อ๋อยกสองขายกไม่ได้แล้วทีนี้เพราะว่ากระดูกขาหลังเนาะ
นู่นแหละจนเขาโตเลยนะครับถึงจะได้
อ๋อจนเขาแข็งแรงนู่นละ
ใช่ครับ
กระดูกให้กระดูกเขาแบบแข็งแรงก่อนเราจะมาให้เขายกสองขาหน้าไม่ได้นะคะตอนนี้ ก็ต้อง save ก่อนวิชานี้จึงต้อง save เพราะว่ามันเป็นขาหลังต้องใช้เนาะเวลายกสองขาหน้าต้องใช้ขาหลังเพื่อ
ได้ ประคอง
พยุงประคองนะคะ วิชานี้ก็ต้องพักเลยบ่าวาพักแบบยาวๆเลยค่ะ
สบายเลยใช่ไหม
สบายเลยแบบว่าบอกว่าผมไม่อยากเลยไม่อยากจะทำเลยวิชายกขาหน้าเนี่ย เหมาะเลย ดูครับช้างจะเจ็ดปีแล้วนะนี่ แต่งานนี่แหมสั้นกว่าใบบุญอีกนะคะใบบุญสามปี <laughs> เอาว่าว่าจะเจ็ดปีแล้วครับแต่ผมเอาเน้นความ เรียกอะไรนะ
แน่น ความแน่นความหนา
ความแน่นความใหญ่นะครับ
ช้าหน่อยแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพ่อ
ช้าหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะผมอาจจะยาวช้าหน่อยแต่ว่างาผมเนี่ยตันแน่นอนนะคะ
แต่ว่า ถ้าพูดความเป็นจริงไปครับถ้างาออกเร็วเนี่ยทุกเชือกเนาะ
อืม ใช่มันจะกรวง
จะคร่วง
เนี่ยแต่อย่างวาวานี่ตันแน่นอนค่ะ
แล้วครวงแล้วก็รูรูรูลึก
เออรู้เห็นไหมเห็นตะวันไหมเขาบอกว่านี่ ขนาดยาวขนาดไหนขนาดนี้บอก แต่ว่ากลวงจนถึงเกือบปลายอ่ะ
เกือบถึงปลายครับ
เออกลวงนะคะกลวงมาก
เพราะว่าออกเร็วเกิน
ออกเร็วออกยาวเร็วแต่ว่ากลวง อ่ะอย่างวาวานี่ออกช้า
แต่ว่าแน่น
<coughs> สั้นแต่ว่าแน่นแน่นอนค่ะแน่นในแน่นอน <coughs> แน่นใน เหมือนของตาธงนะคะ เป็นตัวอย่างเลยเห็นไหมตอนเราถอดงาคุณตาธงออกนะคะ งาคุณตาธงเม็ดเท่าไหร่
เมตรหกสิบสอง
ยาวเม็ดหกสิบสอง แต่ว่า รูกรวงของคุณตาแค่นี้เองค่ะ กรวงแค่นี้เอง
ครับ
เม็ดหกสิบสองน่ะ กรวงของเขาแค่นี้เอง
แต่เราเห็นของเชือกอื่นเนาะ
เชือกอื่นนะคะยาว
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ยาวเม็ดเท่าไหร่
เมตรหกสิบ
เม็ดหกสิบเหมือนกันเอากรวงเท่าไหร่ดูไพศาล
เมตรหกสิบนะครับไปเข้าไปเนี่ย เกือบเกือบหกสิบเซน
เออกรวงเกือบหกสิบเซนน่ะ กรวงยาวมากแต่ของคุณตานี่กรวงนิดเดียวเองนี่ทำให้นี่ มันแน่นมันน้ำหนักดีกว่ากันนะคะ
แล้วทีนี้ก็ เวลาอยู่นานๆไปนะครับ
น้ำหนักไม่หาย
น้ำหนักไม่ลง
น้ำหนักไม่หาย แต่ถ้าที่กรวงยาวๆนี่คือน้ำหนักเนี่ยลงไปแบบโอ้โหเยอะมาก
น้ำหนักลง
เนี่ยเรา
ดีดีใจมากนะครับดีใจมาก
ของวาวาก็ <laughs> ดีใจมาก
ที่ลูกชายหายแล้ว
ดีใจค่ะ ดีใจ โอ้โหเนี่ย
ถึงจะเดินยิกๆหน่อยก็ไม่เป็นไร
โอมธรรมดาใหม่ๆเดินได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะนี่
อย่าเล่นอีกนะไอ้หนู
อ่าอย่าเล่นซนอีกนะ
ไม่ใช่ เล่น มั่วซั่ว
<laughs> ไอ้หล่อแล้วครับ ดูบั้นท้ายของผมนะครับบั้นท้ายสลาตัน
เนี่ยช้างตัวนี้ไม่ดำนะครับแต่ออกแดง
ใช่ สีผิวออกแดงๆอืม
ออกแดงเลยครับแดงทั้งตัวเลย
สีผิววาวาจะออกแบบแดงๆนะเวลาถูไปแล้ว อนาคตจะเผือกเยอะได้นี่ ดูอะเริ่ม
ทั้งตัวเลยครับทั้งตัวเลย
เริ่มเผือกออกแล้วนี่
ทั้งตัวเลยประมาณนะ
ดูใบหูใบหูก็เริ่มออกเผือกแล้วนะ ลำตัวเขาก็เผือกแล้วนะคะนะ
ออก แต่ว่าสีเขาไม่เหมือนเพื่อนเขา
เออ จะออกแบบแดงๆชมพูชมพู
ครับ
เพราะว่าเนี่ยเป็นช้างเด็กแต่ว่าเริ่มเผือกออกเยอะมาก
เผือกเต็มตัวเลย
มันต้องใบหูข้างบนนั้นก็เผือกแล้วนะ
เออ
เออทำไมยังเผือกเร็วจังเลยวะ
ดูอ่ะแล้วตัวแดงหมดเลย
จะเป็นช้างเผือกจริงๆบ่นี่
นี่แหละจะช่วยหนุนนำ
เผือกมงคลนะคะไม่ใช่เผือกแบบ <laughs> เนี่ยธรรมดาที่ไหนเขามีพิเศษหลายๆอย่างนะคะธันวา อยู่ในท้องแม่เด้อเราทับ ผสมพันธุ์เก้าครั้งเนาะ
ใช่ครับ
เออผสมพันธุ์คุณแม่น้อยนะกับทองคำนี่เก้าครั้ง ก็ติดเลยอ่าไม่ได้ไปซ้ำรอบสองไม่ได้ไปซ้ำอะไรเก้าครั้ง ติดวาวา แล้วเขาอยู่ในท้องแม่เขาถึง
ยี่สิบสามเดือน
ยี่สิบสามเดือนกับ กี่วันเนาะเพราะว่าเหลืออีกเก้าวัน
อีกเก้าวันจะครบยี่สิบสี่เดือน
เหลืออีกเก้าวันจะครบยี่สิบสี่เดือนนะคะนี่อยู่ในท้องแม่เหลืออีกเก้าวันจะครบยี่สิบสี่เดือนเต็ม
เป็นนาคไม่ไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีส่วนมากเขาจะออกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนอันนี้ยี่สิบสามเดือน กับอีกเท่าไหร่นะมันเหลือเก้าวันนี่
ให้แม่เขาไล่ให้
ยี่สิบเอ็ดบ่ยี่สิบเอ็ด อืม ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอืม ยี่สิบเอ็ดวันก็เลยเก้าวันจะครบ ยี่สิบสี่เดือนเต็ม แถมคลอดออกมานะครับ โดนขาแม่ดีดออกเป็น เป็นเม็ดน่ะดีดลอยเลยอ่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับเหมือนกับช้างแบบ ไม่มีไม่มีลมหายใจ
ก็ปกติเขาตกมาปุ๊บเขาจะอยู่ใต้ท้องแม่ใช่ไหมอ่าช้างช้างส่วนมากตกปุ๊บจะอยู่ใต้ท้องแม่ แล้วคนก็ไปช่วยลากออกมาแต่อันนี้ไม่นะคะ
เพราะว่าเนี่ยครับนี่
ไปโดนจังหวะที่แม่กำลังแบบเอออ่ะ
นี่ครับ พึบพอกำลังจะตกมาปั๊บ
ขาแม่ดีดพอดีโอ้ดูดูดู
พึบไปเลยครับ โอ้
<laughs> ขาแม่ดีดออกพอดี
เราก็ไม่ต้องไปดึงออกมาครับ
ลอย ใช่ไม่ต้องดึงออกมา
แม่แม่เขาส่งออกให้แล้ว
กระเด็น ใช่แม่เขาส่งออกมา กระเด็นออกมาเป็นเม็ดนะคะทีนี้แน่นิ่งเลยค่ะทุกท่าน
<laughs>
เหมือนเขาไม่มีชีวิตแล้วตอนนั้นเราแบบโอ้โห
เพราะว่าอยู่ในท้องนานเหลือเกิน
ใจหายใจคว่ำเลยตอนนั้นโอ้ไม่ใช่ไปทางเขาหรอบ่ว่าเอ้ยเราก็แต่ละคนไปช่วยดึงแกะอะไรนะเรียกอะไรนะ ผ้าห่อตัวเนาะ
ครับ
อืม นานนะคะกว่าเขาจะกระดุกกระดิกตัวน่ะ
แล้วก็อยู่นิ่งครับ
อยู่นิ่งเลยพอเขารู้สึกตัวยืนมาคือเขาไม่ได้ดื้อเขาไม่ได้ซนไม่ได้เดินเหมือนช้างเชือกอื่นนะเขาจะยืนเฉยๆคือไม่ดื้อนะคะไม่ดื้อเลย
เออ
ไม่คิดว่าจะโตมาแล้วจะดื้อขนาดนี้นะนี่ <laughs> ตอนเด็กๆคือไม่ได้เดินเลยคลอดออกมาคือยืนได้แล้วเขาอยู่เป็นที่เลยค่ะเขาไม่เดินซน อยู่เป็นที่เลยอืม
อยู่อยู่แบบอืม
เออเอออยู่เฉยๆเหมือนช้างแบบเออ
แล้วแล้วแต่จะพาไปนะครับแล้วจะควานแล้วแต่ควานจะดันไปทางไหน
<laughs> แล้วทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ รกของเขานะปกติช้างพอคลอดปุ๊บประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ รกก็จะออกบางเชือกก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงรกออกตามหลังมา อันนี้ไม่ค่ะรอแล้วรออีกรกของเขาก็ไม่ยอมออกมา แล้วทีนี้เราก็ต้องจำเป็นต้องให้เขากินนมเนาะเพราะว่านานมากแล้ว รอวันแรกก็ไม่ออกวันที่สองก็ไม่ออกนะรกของเขา รอจนถึงวันที่เก้านะคะเก้าวันเก้าคืน
เก้า
รกของแม่เขาก็ออกมานะคะเก้าวันเก้าคืน ปกติอยู่เก้าวันนะมันต้องเน่าบ้างแหละเนาะ
ครับ
แต่นี่คือสมบูรณ์ทุกอย่างเลยรกออกมาสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่เน่าไม่อะไรเลยนะคะ
ไม่เน่าครับ
ถือว่าเขาเป็นอะไรแบบ
พิเศษพิเศษ
พิสดารกว่าเขามากนะคะ อืมอ่ะ
ดูนี่มาดูอ่ะนี่ไม่เชื่อ ตัวแดงหมดเลย
ตัวแดงตัวแดง มันโดนแดด นี่เดี๋ยวให้ดูดูความ
นี่มาดูในเด็ดนี่
ความเผือกของเขาเห็นไหมนี่
นี่มาดูฝั่งนี้นี่
เริ่มจะเผือกออกแล้วนี่
ดู
อืมเริ่มจะแดงเห็นไหมตัวเขาเริ่มจะแดงแล้วนะเนี่ย เออเห็นชัดอยู่อ่า ลักษณะสีผิวของเขานะคะ พิเศษเลยนะเห็นไหม
จะเป็นช้างเผือกช้างดนหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ต้องรอดูติดตามอนาคตนะคะอนาคตของเขา
ดูอ่ะ
เดี๋ยวปาวานี่มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายนะทุกท่านรอติดตาม อี พี หน้านะคะ อี พี นี้เล่าให้พอทุกท่านหายสงสัยโอ้อยากรู้ก่อนเห็นไหมเนื้อตัวของเขาเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีค่ะนะ ไม่ใช่แดงเพราะถูนะคะ <laughs> มันเป็นที่ผิวของเขาเลยโอ้ตรงนี้เลือดซึมเลย โอ้โหน่าจะคันนะ นานเลยไม่ค่อยได้ถูอ้าวยาวมากเลยพี่นี้ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดสมันจนสิบหกนาทีสิบเจ็ดนาทีนะ